สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายสิมาเพาะเมล็ดผักคะน้ายอดค่ะ กับเพาะเมล็ดผักกาดขาวใหญ่ค่ะ แต่ว่าแม่สายสิเพาะใส่กระสอบค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ แม่สายก็สิใส่หญ้าแห้งค่ะ หญ้าแห้งก็เอารองก้นกระสอบค่ะ หญ้าแม่สายก็ถอนมาไว้ค่ะ ถอนมาไว้แล้วก็หมักใส่กันค่ะ เพิ่นแห้งแล้วแม่สายก็เอามารองก้นกระสอบค่ะ หญ้าก็จากที่เราทำความสะอาดสวนค่ะ ก็เก็บหญ้าไว้ค่ะ บ่ได้ทิ้งเนาะค่ะ เอาหญ้ามาใช้ประโยชน์ค่ะ กระสอบแม่สายก็ใช้สามกระสอบค่ะมื้อนี้ แต่ว่าแม่สายก็เฮ็ดกระสอบแนวนอนค่ะ วิธีเฮ็ดกระสอบแนวนอนก็มัดปากกระสอบก่อนเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็กรีดกลางกระสอบค่ะ ทีนี้ก็กลับด้านกระสอบออกค่ะ ก็ใช้กรรไกรตัดกระสอบให้เพิ่นกว้างเนาะค่ะ ว่าเราอยากได้ส่ำใดก็ตัดเอาเนาะค่ะ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักใส่กระสอบแนวนอนเพิ่นก็สิเพาะได้หลายค่ะ เพราะว่าแม่สายก็ตัดปากกระสอบให้กว้างค่ะ ผักคะน้ายอดกับผักกาดขาวใหญ่เพิ่นก็เป็นผักกินใบค่ะ รากเพิ่นก็สิบ่ยาวหลายเนาะค่ะ ก็เอามาเพาะใส่กระสอบแนวนอนได้ค่ะ ใส่หญ้าแห้งรองก้นกระสอบเรียบร้อยเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็ซื้อมากระสอบใหญ่เลยค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกก็เป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็ใส่ทับหญ้าแห้งเลยค่ะ นี่ก็ใกล้สิสิ้นเดือนตุลาแล้วเนาะค่ะ แม่สายก็เลยมาเพาะพันธุ์เมล็ดผักกินใบเนาะค่ะ เอาไว้ปลูกกินช่วงหน้าหนาวค่ะ ช่วงหน้าหนาวปลูกผักกินใบผักก็สิงามค่ะ หอยทากก็สิบ่ค่อยมีเนาะค่ะ ถ้าปลูกช่วงหน้าฝนหอยทากก็หลายค่ะ หอยทากก็สิมากัดกินใบผักค่ะ แม่สายก็เลยมาเพาะผักกินใบในช่วงนี้เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะค่ะ ก็เหมาะสำหรับเพาะเมล็ดพันธุ์ผักกินใบไว้เนาะค่ะ เอาไว้ปลูกกินช่วงหน้าหนาวค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิเพาะไว้สองอย่างก่อนเนาะค่ะ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักใส่กระสอบเนาะค่ะ คนพื้นที่น้อยก็เฮ็ดได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างเนาะค่ะ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักใส่กระสอบก็คุมหญ้าได้ง่ายค่ะ ทีนี้ก็ใส่ดินพร้อมปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่แกลบเนาะค่ะ แกลบแม่สายก็ใส่ทับดินพร้อมปลูกเลยค่ะ ใส่แกลบก็เป็นขั้นตอนที่สามเนาะค่ะ ของการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักใส่กระสอบค่ะ แกลบแม่สายก็ซื้อมาคือกันค่ะ แม่สายก็ซื้อแกลบมาไว้กระสอบใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าก็สิได้ใช้เรื่อยๆอยู่ค่ะ ใส่แกลบผสมปลูกต้นไม้เนาะค่ะ ก็สิช่วยเฮ็ดให้ดินบ่แข็งโตค่ะ รากต้นไม้หรือว่ารากผักเพิ่นก็สิเดินหากินสะดวกค่ะ แม่สายก็ใส่แกลบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกอีกค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกอีกก็เป็นขั้นตอนที่สามเนาะค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็โรยใส่ทับแกลบเลยค่ะ การเตรียมดินเพาะเมล็ดพันธุ์ผักมื้อนี้ แม่สายก็เฮ็ดหลายขั้นตอนค่ะ เพราะว่าแม่สายบ่ได้ผสมดินก่อนค่ะ การเพาะเมล็ดพันธุ์ผักสิผสมดินก่อนก็ได้ค่ะ ผสมดินไว้ก่อนก็ดีคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าแม่สายก็บ่ได้ผสมดินไว้เนาะค่ะ แม่สายก็เลยเฮ็ดหลายขั้นตอนค่ะ ดินพร้อมปลูกกระสอบใหญ่ก็สิเบิดแล้วค่ะ แม่สายก็เลยเทใส่เบิดกระสอบเลยค่ะ เทดินใส่แล้วแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยดินเนาะค่ะ ให้ดินเพิ่นลงตามขอบกระสอบค่ะ เฮ็ดกระสอบแนวนอนกระสอบเพิ่นก็กว้างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็สิใส่ขุยบักพร้าวค่ะ ขุยบักพร้าวก็โรยใส่ทับดินเลยค่ะ ใส่ขุยบักพร้าวก็เป็นขั้นตอนที่ห้าเนาะค่ะ ขุยบักพร้าวแม่สายก็ซื้อมาไว้กระสอบใหญ่คือกันค่ะ ซื้อมากระสอบใหญ่ก็สิถูกกว่าเราซื้อแบบถุงเนาะค่ะ ขุยบักพร้าวแม่สายก็บ่ได้แช่น้ำก่อนค่ะ แม่สายก็เอามาใช้เลยเนาะค่ะ ขุยบักพร้าว ฝุ่นเพิ่นก็เลยหลายค่ะ เอาขุยบักพร้าวมาปลูกผักแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะ ถ้าแช่น้ำไว้ก่อนฝุ่นเพิ่นก็สิบ่หลายค่ะ แต่ว่าแม่สายก็บ่ได้แช่น้ำก่อนเนาะค่ะ ทีนี้ก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมสิเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแล้วค่ะ แม่สายก็สิเพาะเมล็ดผักคะน้ายอดก่อนเนาะค่ะ เทออกจากถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักแม่สายก็เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ แม่สายก็แค่โรยเมล็ดผักเนาะค่ะ โรยใส่ดินที่เตรียมไว้เนาะค่ะ พอต้นผักเพิ่นงอกขึ้นมาเพิ่นอาจสิขึ้นถี่กันเนาะค่ะ เพราะว่าแม่สายก็หว่านเมล็ดพันธุ์เพิ่นถี่ค่ะ พอผักเพิ่นงอกเป็นต้นขึ้นมา ก็ค่อยขยายเพิ่นไปปลูกหม้องอื่นเนาะค่ะ ผักคะน้ายอดแม่สายก็สิเพาะเมล็ดเพิ่นไว้สองกระสอบเนาะค่ะ กระสอบนี้แม่สายก็เฮ็ดคือกันค่ะ ก็แค่หว่านเมล็ดเพิ่นลงเนาะค่ะ หว่านเมล็ดพันธุ์ผักใส่ดินที่เตรียมไว้เนาะค่ะ มื้อนี้แม่สายก็เพาะเมล็ดพันธุ์ผักไว้ก่อนเนาะค่ะ เพาะแบบง่ายๆค่ะ พอเพิ่นงอกเป็นต้นขึ้นมาก็ค่อยเอาไปปลูกหม้องอื่นค่ะ ก็ค่อยหาหม้องปลูกให้เพิ่นเนาะค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักห่อละสิบบาทก็ได้หลายค่ะ แม่สายก็ใช้บ่เบิดค่ะ แม่สายก็เทคืนใส่ห่อไว้ค่ะ เก็บไว้ปลูกอีกเนาะค่ะ เมล็ดพันธุ์เพิ่นก็ได้หลายค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิเพาะเมล็ดพันธุ์ผักกาดขาวใหญ่ค่ะ ก็เทเมล็ดเพิ่นออกจากถุงก่อนเนาะค่ะ เมล็ดผักกาดขาวใหญ่ แม่สายก็บ่เทออกเบิดค่ะ เทออกจากถุงเรียบร้อยเนาะค่ะ แม่สายก็เฮ็ดคือกันค่ะ ก็หว่านเมล็ดพันธุ์ผักใส่ดินที่เตรียมไว้เนาะค่ะ ผักกาดขาวใหญ่แม่สายก็หว่านถี่กันคือกันค่ะ พอเพิ่นงอกเป็นต้นผักขึ้นมาก็ค่อยหาหม้องปลูกให้เพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้แม่สายก็เพาะเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ ว่าจักมื้อเพิ่นสิงอกเป็นต้นผักค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ พอเพิ่นงอกเป็นต้นผักขึ้นมาค่ะ หรือว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แม่สายก็สิมาอัปเดตมาติดตามถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าเพาะเมล็ดพันธุ์ผักมื้อนี้สิได้ผลบ่ค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เม็ดเพิ่นเหลือค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ หลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์ผักเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แม่สายก็ใส่แกลบอีกค่ะ แกบแม่สายก็โรยทับเมล็ดพันธุ์ผักเลยค่ะ แกบก็บ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะ ก็แค่โรยให้ทั่วกระสอบค่ะ โรยแกบทับเมล็ดพันธุ์ผักไว้ค่ะ แกบก็โรยใส่ทุกกระสอบเลยค่ะ ก็เหลือกระสอบสุดท้ายเนาะค่ะ ก็เฮ็ดคือกันทุกกระสอบเนาะค่ะ บ่ใส่หลายแต่ว่าก็ใส่ให้ทั่วกระสอบเนาะค่ะ โรยแกบทับเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ ก็ใส่แกบให้ทั่วกระสอบเนาะค่ะ ใส่แกบเรียบร้อยเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินอีกค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกโรยทับแกบเลยเนาะค่ะ ใส่ปิดเมล็ดพันธุ์ผักไว้ค่ะ ใส่ดินทับไว้เวลาหดน้ำก็กันเมล็ดเพิ่นกระเด็นออกค่ะ หรือว่าเวลาฝนตกมาใส่เนาะค่ะ เมล็ดผักเพิ่นก็สิบ่ได้กระเด็นออกค่ะ แต่ว่าใส่ดินแม่สายก็บ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะ ใส่ให้ทั่วกระสอบค่ะ กระสอบนี้ก็เฮ็ดคือกันค่ะ โรยดินพร้อมปลูกทับแกบเลยค่ะ บ่ใส่หลายแต่ว่าก็ใส่ให้ทั่วเนาะค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักเพิ่นก็เม็ดน้อยๆเนาะค่ะ เวลาหดน้ำหรือว่าฝนตกเนาะค่ะ แม่สายก็ย้านเพิ่นกระเด็นออกค่ะ แม่สายก็เลยใส่แกบทับไว้ค่ะ กับใส่ดินพร้อมปลูกเนาะค่ะ เอามาปิดทับเมล็ดพันธุ์ผักไว้อีกเนาะค่ะ ก็เหลือกระสอบเมล็ดพันธุ์ผักกาดขาวใหญ่เนาะค่ะ กระสอบนี้ก็เฮ็ดคือกันค่ะ ใส่ดินบ่หลายแต่ว่าก็ใส่ให้ทั่วกระสอบเนาะค่ะ หลังจากเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเรียบร้อยเนาะค่ะ แม่สายก็สิมาหดน้ำให้เพิ่นเช้าแลงค่ะ แล้วก็สิมาอัปเดตติดตามให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าผักเพิ่นสิงอกจักมื้อค่ะ หรือว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็ไปตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้ามาได้แล้วเนาะค่ะ แม่สายก็เอาหญ้ามาปิดกระสอบเมล็ดพันธุ์ผักไว้ค่ะ หญ้าแม่สายก็ใช้หญ้าสดเนาะค่ะ อีกประมาณสี่ห้ามื้อหญ้าสดเพิ่นก็สิแห้งค่ะ ช่วงนี้ก็แดดแรงเนาะค่ะ หญ้าเพิ่นก็สิแห้งเร็วเนาะค่ะ หญ้าที่แม่สายตัดมาไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีสั้นมียาวค่ะ แม่สายก็มาใช้กรรไกรตัดให้เพิ่นสั้นอีกค่ะ อันใดที่ยาวก็ใช้กรรไกรตัดให้สั้นค่ะ ที่แม่สายเอาหญ้ามาปิดกระสอบเมล็ดพันธุ์ผักไว้ค่ะ ก็เวลาต้นผักเพิ่นงอกขึ้นมาเนาะค่ะ ผักเพิ่นก็สิบ่ได้เจอแสงแดดโดยตรงเนาะค่ะ ผักเพิ่นก็สิบ่ได้ร้อนเนาะค่ะ ใช้หญ้าปิดกระสอบไว้เนาะค่ะ เวลารดน้ำเนาะค่ะ ก็กันดินกระเด็นออกนำค่ะ ปิดเมล็ดกระสอบพันธุ์ผักใส่ฟางก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าแม่สายก็บ่มีฟางค่ะ ถ้าสิใช้ฟางปิดเนาะค่ะ แม่สายก็ต้องไปซื้อเอาค่ะ แม่สายก็เลยต้องใช้หญ้าสดเนาะค่ะ เพราะว่าหญ้าสดอยู่แถวนี้ก็หลายค่ะ แม่สายก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมีฟางข้าวแห้งแล้วก็ดีคือกันเนาะค่ะ เอามาใช้ปิดเมล็ดพันธุ์ผักได้ดีเลยค่ะ ฟางข้าวแห้งเนาะค่ะ เพื่อนๆผู้ใดอยากปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่มีฟางข้าวเนาะค่ะ ก็ใช้หญ้าสดแบบแม่สายได้เนาะค่ะ เพราะว่าอีกสี่ห้ามื้อหญ้าสดเพิ่นก็สิแห้งค่ะ อีกอย่างหญ้าสดเราก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ก็หาได้ง่ายๆเนาะค่ะหญ้าสด อยู่ตามสวนเราก็มีค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แม่สายก็สิรดน้ำเพิ่นค่ะ น้ำแม่สายก็สิหดหลายเลยค่ะ ก็รดน้ำให้ชุ่มกระสอบเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ